นี่อันนี้ก็อันกินยามเช้าเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยหลังจากเพิ่น เก็บหอยเก็บกุ้งเนาะ เอาลืมสวัสดีครับทักทายสบายดีพี่น้องคู่คนนะครับเด้ออันสำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่ในหนองป่าคือเก่าแหละพี่น้องไม่หนีจะหนองป่าแล้วกัน <laughs> เพิ่นเก็บปลามีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตาดุ่ยก็ขออนุญาตบัดคำพาพี่น้องมาชมวิธีการวิธีการเก็บ <laughs> วิธีการเก็บว่าซั่นเนาะ มาชมบรรยากาศ หนองป่า ทีมงานกับทีมงาน อัน นุ่มหน้านอนหนาวเหมาสะพี่น้องเอ้ย อันนี้อีลุงเพิ่นก็ไหลคุบปลาคอได้พี่น้องเอ้ย ปลาคอที่มันหึนมานำ อันน้ำมันที่มันรู้ลงแหละน้ำรู้น้อยๆปลามันก็มันเห็นน้ำเนาะ มันก็คอยไหลขึ้นมาอีลุงเพิ่นก็เก็บง่ายแล้วว่าไม่ได้ลงขี้ตมไปเลยนะคันลงไปทางกลางมันก็โยกขี้ตมเพลงแอวไปแล้วมีธรรมดาได้ขี้ตมนะพี่น้องเอ้ย นี่แหละว่าอันเฮาละเก็บเลาะๆนี่แหละเด้อ <laughs> ซุ่มโตนั้นเก็บโลดอันมองขี้ตมเลิกๆนะเราอะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะแต่ด้วยก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศวิถีชีวิตบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่าวิถีชีวิตบ้านๆก็คือนี้แหละพี่น้องเอ้ยหลังจากแล้วไห้แล้วนาคือเว้าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไม่ได้มีเวไม่ได้มีงานพลเอ็ดก็หาสูบปลาเหมาสะ ไปขายเว้าง่ายก็ได้พอได้ ใช้ได้เสีย น้ำบ้านน้ำเมืองเนาะพี่น้องเนาะ คันถือน้องเลิกมานแน่ก็ได้แน่ ก็พอได้ครบได้กินหั่นนะเนาะพี่น้องเลยกินจังขายคือเพิ่นเว้าอันนี้สิโยมีเว้าแล้วนี่เพิ่นเหมาขายอย่างเดียวเด้อ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ตาดุ่ยก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศมาเบิ่งมาเก็บวิวเนาะ มาเก็บวิวให้พี่น้องเบิ่งมา ถ่ายทำแล้วก็ปั่นพี่น้องผู้เพิ่นอยู่เมืองนอกเมืองนาหรือว่าวิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะ มันเป็นแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งป่าพี่น้องโอ้ยโคโลอยู่พี่น้องเอ้ย โตมีน้อยๆได้พี่น้องเอ้ยผู้ ปลาบึกคือเนาะ มันก็ตัวใหญ่แล้วปลาบึกมีได้น้อยได้ปลาบึกนั่นไม่ธรรมดาได้ผู้ อันอ้ายเพิ่นก็ยังเอากุ้งมีแล้วได้นั่นก็ไอ้สายทางนี้เพิ่นหาเก็บไอ้ เก็บปลาเนาะเก็บปลาเก็บหอย หอยเพิ่นก็เอาขึ้นไปไว้แล้ว อันนี้เพิ่นเก็บปลา ปลาก็โตโตกะ ตึงมาโกยตึงนะ หายเว้าง่ายก็ดีเนาะหลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ยหลายหลายหลายปลาตับมาโกยตึงนี่ มันก็เป็นลุ้นเป็นลุ้นอยู่เนาะโตน้อยโตใหญ่มีเมื่อเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะอยู่ในหนองสาเนาะ เบิ่งเบิ่งผู้ลอยลงเลียงลงเลียงอยู่ โอ้ยคักเลยพี่น้องเอ้ย ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนี่ลุงเพิ่นเอาขึ้นมาล้างนะไปไปเบิ่งว่าเพิ่นเทออกมามันละได้ปลาเพิ่นเลยเนี่ยพี่น้องผู้ โอ้ยปลาคอเนาะพี่น้องนี่แน่โอ้ยังหันยังแห้งอยู่ได้เราก็ดิ โดดบึ้บโลดนะเอาเก็บเด้อเจ้าแล้วเราอะ พี่อีกผู้หนึ่งเพิ่นก็ยังอยู่หนองสากลางหนองสาผู้ใด ยังไม่ได้ขึ้นมานะฮะเพิ่นว่าอันคอยเก็บ คอยไหลเว้าไงก็ดี นี่ปลาคอเก็บปลาคอเลยได้พี่น้องเอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆตัวงามๆได้ปลาคอก็ดี สุดยอดนะพี่น้องเอ้ย พุ่นอ้ายชายแล้วก็สาวกุ้ง เราก็เก็บกุ้งไปเรื่อยนะฮะพี่น้อง ว่าสันเถาะ ต้องเก็บไปทีละทีละเล็กทีละอย่างทีละทีละอันทีละอย่างว่าไงก็ เก็บไปทีละอย่างกัน เบิ่งขี้ตมพี่น้องเอ้ยเพลงแอวเลยได้มีได้ธรรมดาได้ขี้ตมหรือว่าโคลนนะฮะ <laughs> เว้าไทยอีกนะตะดุยนะอ่าขี้ตมหรือว่าขี้โคลนนะฮะประมาณเพียงแอวนะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ เออพี่น้องเอ้ยฟังตะดุยเว้าก็สลายใบบกไปตามตาขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องเด้อที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอตาดุยเนาะ นี่ ไอ้ชายเพิ่นก็เก็บหอยน้ำเก็บปลาน้ำเลยได้บาทนี้พี่น้องเอ้ย จอจันแล้วจอลงจอลงเลยน้ำก็เริ่มจอลงจอลงแล้ว อันยังมีทันได้เคียนอีกรอบหนึ่งเนาะเอาละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรเนาะขออนุญาตจบคลิปลงซ้ำนี้ติดตามชมตอนต่อไปพี่น้อง